ความเดิมตอนที่แล้ว เปิดมาจะตบยิมแต่โดนยิมตบซะงั้น ก็ยังดีที่ได้ Ghost มาจับผีเนี่ยนะ ได้ XP share มาด้วยดีใจบ้านแตก พร้อมพบกับคุณปู่สอนทำท่ายาก จากนั้นก็พัฒนาเป็นเกงก้า ไอ้เพื่อนเวรมันได้ ability pad มาแล้วอ่ะเย่จัง ตามหายิมน้ำแข็งตบเมกาบาชโมแล้วกลับมาสร้างบ้านให้จบ และถ้าเพื่อนๆตามกันทันแล้วก็ไปดูกันเลย <coughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม คือผมอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆอย่างหนึ่งมากๆเลยนะผมก็คือว่า คลิปที่ผมอัดมาทั้งหมดนะผมมันเจ๊งครับ คือมันไม่ได้เจ๊งเว้ยแต่ว่าคือมันภาพมันห่วยแตกมากเพราะว่าผมไปกดสิ่งที่เรียกว่า rescale เว้ยมันก็เลยทำการแบบคิดสเกลใหม่ให้ผมใหม่หมดเลย ผมก็เลยไม่สามารถที่จะใช้คลิปวิดีโอพวกนั้นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด 13 ชั่วโมงที่ผมเล่นไป ก็ไปฟังกันหน่อยไหมไปฟังกันหน่อยไหมว่าผมไปทำอะไรบ้างอ่ะเอาล่ะก็คือก่อนหน้านี้ผมเพิ่งได้รู้ว่าการที่จะได้ move fake out เนี่ยมันจะเป็นที่ต้องใช้เกาเกนตัวเมียนะไม่ใช่ตัวผู้ที่ผมมีนะ ก็คือว่าผมต้องไปหาที่ป่าไผ่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกว่าจะหาได้ไม่ก็เป็นชั่วโมงเปิดตรึมมัน over population มากนะฮะแล้วรู้ไหมคือ ผมเนี่ยต้องไปจับเนียสไงก็ทำให้มันกลายเป็นเปอร์เซียนแล้วกัน หลังจากนั้นก็หาของมาฟักไข่ผมนรกเลยฮะนรกคือนรกจริงๆนะแบบคือต้องไปนรกอ่ะแล้วก็ได้บาชโมร่างแรกมาเฉยเลยนะผมก็ไข่ฟองเดียวฮะไข่ฟองเดียวก็เสียวได้ ก็นั่นแหละผมก็เลยตั้งทิศไปที่ยิม ซึ่งอย่างมากมันก็จะทำให้ผมเนี่ยได้เจอยิมใดยิมหนึ่งในนรก ถ้าได้มาปั๊บกูกลับแล้วไม่ไหวแล้วเชี่ยเหนื่อยมากอ่ะทีนี้ครบแล้วอย่างน้อยผมก็ได้นอนพักตั้ง3ชั่วโมงนะเพื่อรอฟักไข่แต่ค่าไฟกูก็3ชั่วโมงเหมือนกันนะไอ้สัสอ่ะได้มาแล้วโอ้ประทับใจฉากฟักไข่ผมให้อภัยได้ แล้วก็ไปหา Stronghold แป๊บนึงนะผมแล้วก็ออกมาจาก Stronghold แป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวแม่งซุยขุนเกิดแม่งแดกบอลกูไป2 stack ขอบคุณครับคือแล้วปัญหาคือพอล่อไปกิน2 stack ใช่ไหมคือเราไม่มี Timer Ball ไงแม่งล่อไปกว่า50 turn อะนะผมหลังจากที่เราจับซุยคุณได้แล้วนะผมก็เดินทางไปที่หมู่บ้านทางเหนือนะผมก็ได้เจอกับเทพพิทักษ์ป่าแห่งดาบ ซาเชียนฮะรออะไรล่ะเฮียเอาบอลผมไปเลยครับเอาแล้วก็ตี pikachu ได้อิเล็กทริเซียมด้วยนะสงสัยตี pikachu ของพี่ชีมั้งไอ้เฮียสวยแล้วกูอ่ะโอเคพอกำลัง battle กับเพื่อนเนี่ยอยู่ๆก็มีเทพมายาสร้างวงแหวนมิติ ฮูป้านะครับผมมาเกิดซะงั้นแหละอ่ะรอแล้วเอาบอลผมไปเลยครับแหมตัวมัสคอตน่ารักน่ารักทั้งนั้นโอเคทีนี้ก็มาตกหาโพจมะต่อนะครับผมก็จบด้วยการที่ได้กิราดอสไนท์แล้วก็ใช้นี่โพจมะมามันมาได้ไงวะหลังจากนั้นก็หลุดเข้าไปใน Ultra Space แล้วพอเข้าไปปั๊บกูเกิดใหม่เลยงงปะหลังจากนั้นผมก็พยายามที่จะหาริโอรุน้อยน่ารักมากนะผมในซีรีส์น่ารักมากก็ <coughs> อ่ะโอเค ฟังก็จบแล้วใช่ไหมบอกแล้วว่าเราเนี่ยผจญภัยกันอย่างยาวนานนะครับ คือตอนนี้ผมพยายามจะตียิมใช่ไหมซึ่งยิมตอนนี้มันเวล100กันหมดเลยเว้ยผมคือตัวหลักผมอะให้เป็นเวล100เว้ยไม่งั้นแม่งสู้มันไม่ได้เว้ยมันใช้กันตะแม็กก็ดีกว่าร่างเมกาเหรอ <laughs> เฮ้ยสีม่วงเฮ้ย quest สีม่วงนี่ว่าโอเค Shooting Star นี่ไง ก็คือ defeat 97โปเกมอนนะครับผม ก็เรารับ นั่นมันโกคาซารุนี่หว่า สวัสดีพ่อหนุ่มมานี่เลยลิงไฟสุดโกงเพราะว่าถ้าสมมติจะไปตียิมอันนี้น่าจะใช้ได้ปกติส่วนใหญ่แบบบอลลูกแรกผมจะได้เลยนะ กูต้องเจอริโอรุแล้วมั้ง Ultra Desert เนี่ยเจ็บแบบไหมอย่าบอกนะคือพอมาเนี่ย ลูคาริโอ 0.3 เลยเว้ยเปอร์เซ็นต์สูงเวอร์เฮ้ยริโอรุ 3% เลยเหรออ๋อคือห้ามโดนพวกนี้ไม่งั้นติดพิษ ครับ คอสมอกแฮสปาวอะไรเนี่ย พวก โอเคไหนคอสมอกอะ มันล่วงลงดินไปแล้วโปรกอีกแล้วอะ Ultra Ball แหละเร็วเยอะสุดมันต้องได้ดี มันต้องได้แล้วปะ เออมันต้อง yes sir เฮ้ย Ultra Speed Ultra Beast โอ้ อู้ Ultra Beast EP นี้ทำไมผมได้แต่ของดีๆหมดเลยวะนี่คือแบบได้แต่ดูตึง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 ได้แบบแต่ตอนนี้ยังหาริโอรุไม่เจอเลยว่าริโอรุอยู่ไหนเอ้าจับได้เลยเหรอเอ้ากำลังโม้อยู่เลยจับได้แล้วเอออะไรวะไม่แล้วคือ ชิปหายแล้วผมลืมไอ้นั่นไว้ที่นู่น คือถ้าไม่ฮิวก็นั่นอะไรอ่ะเหมือนไคริวปะ ไม่ได้ไคริวปะนั่นไคริวปะ เฮ้ยไคริวดิไคริวไคริวนี่มันไคริวนี่ปัญหาคือเวล100พอดีเลยเว้ยผมไม่ต้องไป อัพเวลด้วยนี่ไงเรียบร้อยดากอนไนท์ได้ละเพื่อนกูคงอิจฉาตาร้อนนะบอกเลย โซกาเลโออินเดนอินอันตราเฮ้อ อะไร มึงเป็นอะไรกันเอ้าโซกาเอ้าเฮ้ย แล้วทำไมมันเกิด2ตัวเลยเราว้าว ริโอรุกูเจอแต่เทพ ให้ริโอรุ <laughs> พุ่งมาให้จับเลยเว้ยริโอรุพุ่งมาให้จับเลย <laughs> เฮ้ยใช่ไหมเมื่อกี้เพื่อนเห็นใช่ไหมริโอรุทำไมผมจับเลยบ้า บ้าไม่รู้ว่าแกก็พูดไป บ้าไปลองดูดิผม เชื่อกูกลับได้ เชื่อกูกลับมาที่นี่ได้โดยที่ไม่ต้อง <laughs> เราสามารถวางเลยได้ไหมก็ได้นี่ว่านี่คือปลูกแล้วมันไม่มีกระดูกอะไรบ้างเหรอผมเหมือนในนรกจะมีนะโซนที่เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรไปอมกระดูกอยู่นี่ไงโอ้โห bone block แหมเพียบเลยนี่ไงเห็นไหมเก็บง่ายๆครับผมทีนี้ก็รอจนกว่ามันจะโตแค่นั้นเองเรื่อยๆเอาไปเลยลูคาริโอ friendship เพิ่มขึ้น friendship เพิ่มแล้วก็แค่ เบิก EXP Candy มานะครับผมแล้วก็ให้ไป แล้วก็แปลงร่างง่ายๆครับผม เรียบร้อยจากริโอรุกลายเป็นลูคาริโอนะ ทีนี้ <coughs> ไข่เราอยู่ไหน ใช่ไข่ดุกดิกดุกดิกน่ารักอยู่ไหนไข่ดุกดิก ไข่ดุกดิกอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงไข่ดุกดิกนั่นไงแหมหอคอยฟาร์มเวล Perrserker what the fuck ช่วยใจ บอกเลยว่าเวลขึ้นรัวๆ ว้าว กลายเป็น Fire Arrow แล้วครับผมเป็นตัวที่มี skill ธาตุไฟที่โคตรแรงนะฮะ ดาเวลเพิ่มมาแบบว่ามโหฬารเยอะเวอร์เลยตอนนี้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามยังไงก็ได้ ผมต้องตียิมให้ได้ ใน part นี้แหละทีมตียิมให้ได้ไม่งั้นแม่งผมคงไม่มีวันได้ทำอะไรทั้งสิ้นน่ะก็เวล up นะผมแล้วก็กาไว้เราก็ <laughs> ฮ่ากลายเป็นกาเบียสแล้วจ้า ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้เป็นไหนวะ Air Slash ได้ไหมนะเดี๋ยวลองดูว่าก็มันมีปีกอะมันก็ต้องใช้ Air Slash ได้เปล่าวะ มันมีปีกนะเว้ยอ้าวใช้ไม่ได้ เฮ้ยมึงมีปีกนะเว้ยโอ้พีจอตเหรอ โอเค โอเค นี่เอ้ย Lucky Egg อีกแล้ว แจมแจมเอ้ยฮะคอสมอกวิวัฒนาการ โอ้ขอบคุณครับ ไม่ใช่วิวัฒนาการเป็นลูนาร่านะแบบโซกาเลโออะไรนี้ไม่ใช่นะ มันจะกลายเป็นคอสเมียมใช่ไหม อ๋อคอสเมียมกับคอสเมียมใช่ใช่ใช่ โอเค โอเค ไอ้หนุ่ม ก็คือคอสเมียมเราเนี่ยจะอัพในเลเวล50 40 53 53ถ้าอัพตอนกลางคืนจะกลายเป็นลูนาร่า ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะเป็นโซกาเลโอ เอาไอ้พวกนี้มาใช้ก็ได้นะ ไหนๆตอนนี้มันก็กลางคืนแล้วไงเราก็แบบ นี่แหละคือที่ผมต้องการ ผมอยากได้ลูนาอาร่าต่างหาก52 53เรียบร้อย ลูนาอาร่าต้องมาแล้ว มาแล้วน่าอยากมากอยู่อ่ะอย่าอะไรมากครับผมเก่งก้า เพลิซองไม่โดนเพลิซองเรียบร้อยฮะ นี่อะไรวะเนี่ยดาวสโตนของจะเต็มแล้วเดี๋ยวผมอย่างแรกก็อาหารก่อนไหมง่ายดี เพราะว่าตอนนี้อยู่ในอาหารเยอะแล้ว อ๋อ มึงอยู่นี่เองเพราะว่าผมจัดไข่ไว้ในนี้ไงกูไม่แปลกใจเลยไข่แม่งหายไปไหนหมดโอเคได้ไข่กลับคืนมาละเยี่ยมต่อไปก็เป็นของขายละกัน ปั๊บ2 4 6 8 10 12 13 13 อันแล้ว คือถ้า skill มันเยอะเวอร์ตอนเนี้ยโอเค ตอนนี้ก็จัดกระเป๋าแบบโล่งมากนะฮะ เอาของไปขายกันก่อนดีกว่า ไม่ต้องเอาอะไรไปแล้วมั้งเราคงไม่โดนปล้นระหว่างทาง โอเค เกลี้ยงกระเป๋าแล้วฮะ รวยฮะ รวยรวย ตอนนี้กูรวยแล้ว กลายเป็นคนรวยแล้วไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมไปอัพธาตุไฟมาหมดแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้หนุ่มก็ทุกตัวเวลใกล้100แล้วนะครับผม เนื่องจากเรามีไข่5ใบนั่นแหละ ของดีมากๆเลยไอ้ Lucky Egg เนี่ย ไปเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเรา ยัดนี่แหละ rare candy ให้ก่อน ก็ไม่ต้องหรอก มา Flare Blitz เลยครับผม โอเค มัน Dynamax ละ super effective นี่กูแพ้ธาตุเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย อ่ะ กูก็ super effective เหมือนกันละมา เกือบตายซูเปอร์ผมก็ super effective ทีนี้ถ้าตัวที่มี Extreme Speed ได้ออกก่อนชนะ 1 ตัว แต่ว่าเราใช้ได้ครั้งเดียว มันไม่มีปัญหาเลยฮะ Extreme Speed เรื่อยๆครับผม ถ้าลูคาริโอไม่ตาย ผมคิดว่าตัวที่น่าจะสู้ได้ก็คือทาบราซิเคนนะครับ Mega เหรอ ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นท่าต่อสู้ ไม่ตาย กูไม่ตาย มึงก็ต้องตาย <laughs> มันไม่แพ้เว้ย มันไม่แพ้ไฟเหรอ เพิ่งรู้นะครับเนี่ย โอเค อย่างน้อยถ้าตัวหลักมันไปก็จะดีมาก Talonflame มา Flame Charge เลย โดน Air Slash ได้อยู่ชนะ ไป 2 ตัวละ Flame Charge ต่อ ได้อยู่เร็วๆกว่า แต่ว่าเลือดหมดแล้วด้วย S-Burn Pyro Ball เลย โอกาสเข้าเบามาก เอ้ย โอกาสโดนน้อยแต่ว่าชนะ Pyro Ball ต่อก็ได้ โอเคใช้ Pyro Ball เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ติดลับปะโถเอ้ย ไม่มี status ไม่มีอะไรเลยเอ้ย S-Burn นี่ช่วยเราได้เลยเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าต้องมี Pyro Ball บอกก่อนนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนท่าที่ควรจะใช้อยู่ ท่าไฟยังไงก็ตีเข้าบอกก่อน เออ ไม่ใช่อะไรเรามีชาโค Flame อีกรอบรอดอีเหลือแค่ตัวเดียวอะมันเหลือแค่ตัวเดียวเราก็จะชนะแล้ว เดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวมึงโดนกูแน่แม่งใส่ เดี๋ยวเรามีโอกาสชนะแล้วแต่ว่าเราจะติดหลับเรากลับบ้านเพื่อที่จะไปเปลี่ยนท่าให้ตัวที่เราต้องการก่อนเราจะเน้นที่ S-Burn S-Burn เป็นคนเก่งเลยเหี้ย S-Burn เก่งมาก โอ้โหดีเวอร์เลยอ่ะขอแก้ท่าอะไรพวกนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันนะ เรายัด full heal ไปเลยก็ได้ แหมคงไม่เกิน16ครั้งหรอกมั้งถ้าเราจะใช้ เราสามารถอันนี้มันเพิ่มท่าโจมตีนั้นเพราะงั้นผมเพิ่มโจมตีเป็นท่าแบบปกติปกติไปเลย Flare Blitz ไปเลยเพิ่มแบบปกติซึ่งไม่มีปัญหาไปแล้วนะต่อไปมันจะส่งเชมินมาเชมินต้องเจอ S-Burn เว้ยอ้าวไอเชี่ยส่งไอ้นี่มา Pyro Ball ครับผมยัดเลย เจ็บเวอร์แต่ก็โดนเรียบร้อย Pyro Ball ไป Pyro Ball อีกรอบ <laughs> โดน super effective ไปเจ็บมากส่งเป็น Talonflame มาก็น่าจะได้อยู่ Flare Blitz เลยโดน Air Slash เจ็บเวอร์เชมิลุสเรียบร้อยครับผมไป ต่อไปใช้บราซิเคนนะใช้เป็น Flare Blitz ไปเลยครับผมเรียบร้อยทีเดียวล่วงครับ บาชาโมแต่โดน Recoil เจ็บมาก Flare Blitz อีกรอบไม่เป็นไรเรียบร้อย super effective เรียบร้อยจบไหมเหลืออีกตัวหรือเปล่าจบยิมยังไม่จบมันยังไม่ตายไม่มันตายแล้วไอ้บ้าลูคาริโอมาตัวสุดท้ายนี่ไงคราดิรี่ ไปเลย Extreme Speed Break Neck Blitz ไป ไม่มีไม่เชื่อมันไม่โดนเลยเหรอ ฟูเหลือแค่ตัวเดียวแท้ มันใช้ไม่ได้แล้วมันล็อก Blast แล้ว เหลือแค่อย่างเดียวแล้ว Aura Sphere yes sir ตรายิม yes sir grass base yes sir ว่าแต่ตรายิม grass base นี่มันมีแค่นี้หรอวะ ทุกคนทำดีมากผม ทุกคนเก่งมากครับผม ชนะยิมพืชได้ ทุกคนเก่งมากครับผมยี่รักทุกคนนะครับ อะไรอย่างงี้ โอเค ถือว่าเสร็จกิจละ โอเค ฮู้สวัสดีครับ ไม่เจอกันนาน Ultra Space Ultra Desert โอ้ มันลึกแบบน่ากลัวเวอร์ เอ้ย มีห้องแบบนี้ด้วยเหรอ อู้แจ่ม Lucky Egg <laughs> โอ้ ฟอสซิลนะ เดี๋ยวสักวันเราต้องมานั่งทำฟอสซิลกันแน่นอนนะ ฮึบ Earth Plate เหรอ ผมมีเปล่าวะจำไม่ได้แล้ว อ๋อ นี่ไงในห้องนี้มันมี ใช่ Lucky Egg อีกแล้ว มันต้องมีอยู่แล้ว เราไม่เคยเปิดประตูแบบ เปิดแล้วปิดให้หรอก Prairie อู้ Prairie Z เหรอโอ้ดี โอ้เยอะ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  อุ้ย Insect Place ยังไม่เคยเจอ เฮ้ย Electrible ยูฮูเชียแม่ง Electrible มานี่ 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 yeah for feel warm talk to professor แล้วมันอยู่ไหนล่ะฮะ โอ้โอ้ แจ็คพอต โอ้ไคริวอยู่ใน den เฮ้ยไคริวอยู่ใน den เผื่อจับได้ล้วนๆตอนเนี้ยเพราะว่าอยากได้ไคริวร่างปกติ ผมจะมาทำไมไคริวร่างบ้าอะไรก็ไม่รู้ Ability Pad โอ้ยไคริวลูกรักแหมโอ้โหพ่อรักลูกได้หนู พ่อรักลูกจริงๆ แต่ลูกไม่มาหรอกพ่อรู้ โถยังไงก็จับไม่ได้หรอก อ้าว เฮ้ยได้ โอ้โห นี่คือแบบว่า นี่มันบ้าอะไร ได้ ability pad แถมจับไคริวได้ นี่มันบ้าอะไรครับเนี่ย โอ้ยผมหัวใจจะวายว่ะ แบบ โอ้โหมีแต่ของดีๆตอนนี้ ไอ้เชี่ยแม่งของจะเต็มบ้านเต็มเมืองหมดไอ้ห่า เออ นี่ผมลืมไปเลย นี่ผมต้องไปคุยกับ professor เนี่ย โอ้ แต่ว่ามุมข้างบนนี่ก็ ก็สวยเหมือนกันนะนี่ กูจะอธิบายยังไงล่ะไคริว คือตรงนี้ผมจะสร้างเพิ่มนะผม เพราะว่าผมจะใช้เป็นstone brick แหละ ผมว่าน่าจะสวยกว่านะ แล้วก็มีกระจกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปหา professor แครนก่อนดีกว่า ซึ่งแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ Quest Purple แหละ แต่ว่า Professor แครแกอยู่ไหนวะ ไม่ใช่หน้าแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่หน้าแบบนั้น แล้วก็ไม่ใช่ที่หมุนๆด้วย Professor อยู่ไหน นั่นหรือเปล่า นั่นไง นั่นไงเจอแล้ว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 ใช่ไหม Professor แครโอเค อะไรวะ Defeat 32 Trainer Trainer เหรอ ที่ที่จะหาเทรนเนอร์ได้ก็คือต้องเดินทางสินะ หินก่อน ใช่เราต้องไปขุดหินมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปตัดไม้กันต่อเลยครับผม กลับมาครับเป็น stone brick ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จะเคลียร์ประตูตรงนี้ออกมานะ เออ ใช่ กว้างเท่าไหร่ดีล่ะ อ้าว Mega Blastoise กูต้องมาแล้วล่ะ Blastoise Mega Blastoise ผมอยากขยายพื้นที่มากกว่านี้จังเลยฮะ จอบแป๊บเขาเรียกอะไรวะพลั่วพลั่วพลั่วไม่ใช่จอบ ไม่ เหมือนเราจะไม่มีทรายเลย ก็เราต้องไปขุดเองแล้วล่ะ ไม่ไม่ไม่เอามาด้วยเอามาด้วยเผื่อใช้เผื่อใช้ ได้ เอ้า อะไรวะ เซิร์ฟกูเจ๊งเหรอ ใช่ เซิร์ฟกูเจ๊งแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค ตอนนี้แก้ปัญหาเสร็จแล้ว แล้วก็ โอเค นี่ก็ถมที่ไปพอสมควรนะครับผม ต้นไม้นี่บอกเลยว่าปลูกหลายต้นนะ แล้วก็ยังไงต่อดี นั่นดิยังไม่ได้คิดเลย ยังไง inspiration ของเราเนี่ยก็ต้องเป็นโดมอยู่แล้วล่ะเนอะก็ยัดไปข้างในเลยก็ได้นะ ยัดขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นก็ได้ ก็ไม่ได้แย่หรอกมั้งก็แบบ inspiration จาก green grass ก็โอเคแล้วมั้ง ไม่ขวางการดูดาวของผมด้วยเพราะผมต้องชอบที่นี่แน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงพื้นตรงนี้สักหน่อยไหมนะ เรียบร้อยได้มาแล้ว Iron Shovel นี่คือไม่ได้เห็นหน้ามานานเนี่ยโหคิดถึงจังเลยเพื่อน ไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อน อ่ะ วางกระจกกันต่อครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาดินก็สักหน่อยแล้วกัน ใช่ ผมต้องการไปหาดิน เอามา craft เป็นฟิลเตอร์ ประมาณนี้ได้อยู่มั้ง โอเค สวยดู มันจะมีโซนหนึ่งแหละ แบบเป็นโซนๆไปอะไรอย่างงี้ ดินไม่สวยเลยปะโถเอ้ยช่างมันแล้วกันไม่เป็นไร เรา craft ได้อีก craft ได้อีก craft ได้อีกก็บอกเลย ครับ ก็จะเป็น1 2 3 4 4โซนนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็วางหนึ่งส่วนก็คือของทรายเสร็จแล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าเราเป็นชั้นๆเงี้ยมันก็จะมีขอบตรงนี้ไง ซึ่งแบบว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กูขี้เกียจนั่นแหละ เอาง่ายๆ เอ้า ก็วางได้นี่หว่า 27 บล็อก อ่ะฮะ ปลูกต้นไม้นะฮะ ทำประตูไปเลย เจสเซอร์ ก็ไม่ได้แย่นะบอกก่อน สงสัยผงกระดูกจะหมดนะครับ ไหนมาดูหน่อยดิต้นไม้ชูๆนะฮะ มันจะว้าวโอเคเลย เราจะเพิ่มไปสักประมาณนี้หมดไม้กูหมดละ <laughs> หมดละ เมื่อต้นไม้ได้มาแล้วได้ต้นไม้มาแล้วก็ไม่แย่นะเว้ยบอกก่อนเนี่ย บอกแล้วผมชอบมากกระจกข้างบนที่มันใสๆแล้วแบบ ไม่มีรอยต่อเนี่ยโอ้โหสวยเวอร์ ตรงเนี้ยผมคิดว่าจะขุดลงไปเว้ยเพื่อให้มันเป็นแบบว่าหลุมลึกประมาณนั้นแล้วกัน Water Filler ใช้เป็นน้ำแข็งแล้วก็ใช้เป็น Hole Filler โอเคปาน้ำลงไปแจ่มเว้ย ได้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเป็นน้ำไหนดีตรงนี้ดี มาโถเอ้ยไม่หรอกมั้ง ชิบหายหายหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ปลูกใหม่ก็ได้ดูเอ้ยใครง้อเราปลูกใหม่ก็ได้อยู่ใครง้อ ไม่ ก็สวยอยู่แหละทีนี้ตรงนั้นจะเป็นอะไรดีอะ ก็เป็นหินก็ได้มั้งไม่เป็นไรมั้งฟริงนะฮะก็ผสม andesite ไปก็ได้ใช่ไหม ก็ไม่นะมันก็ไม่ได้ทับกัน แล้วเราก็จะผสมด้วย diorite ไปเลยแล้วกัน คือบอกเลยว่าโคตรผสมอะตอนเนี้ย ดินก็มาว่ะเละแต่หน้าดูนะบอกก่อนไม่ใช่เละแล้วแบบ นี่เป็นไงโอ้โหดูดีเพื่อนๆบอกเลยโคตรดูดีนี่โคตรดีดีเหี้ยอวยตัวเองเนี่ยขอให้บอก เป็นไงโอ้โหเหมือนแบบเนี่ยถ้ากูขโมยกอมเลตออาซิอุสได้กูก็เอามาแล้วโด ตัวนี้ก็จะแบบโอ้เดทเลยฮะเดทที่เฮียเอาแค่อันสองอันก็พอมั้งอันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะฮะปั๊บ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 ให้มันเป็นว่าให้เป็นกรอบแล้วตรงกลางเราก็จะเป็นต้นไม้ที่สำคัญสำคัญนะฮะ ปั๊บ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 ไม่ค่อยใช่เลย ใช่เลย ใช่เลยตกแต่มึงใครเนี่ยมึงไม่ใช่ละนี่มันสภาพที่ทำให้แบบว่าโปเกมอนน่าอยู่มันคือศูนย์วิจัยนะฮะที่ให้โปเกมอนอยู่ในศูนย์วิจัยอ่ะนั่นแหละอันนั้นแหละเหมือนเป๊ะแต่ว่า ไอเชียมอนเข้าบ้านกูอะ <laughs> สร้างเป็นรั้วอะไรดีอะ fence ผมว่าผมชอบ oak fence ปกติว่ะแล้วเนี่ยที่นี่มีอะไรที่นี่มีเจอพอดี นี่เยอะไปควายเยอะไป ผมก็ ปั๊บวางโอ้ยสวยงาม เดี๋ยวปลูกต้นไม้รอบๆก่อนละกันเดี๋ยวผมจะออกไปปลูกต้นไม้ข้างนอกละกันนะครับ ต้นไม้ต้นอะไรก็ได้ตอนนี้เอาทุกต้นนะ เห็นไหมบอกแล้วมันจะโต ลืมกูลืมเองแหละ แหมมึงก็แหม ไม่ถูกใจวะโทษที <laughs> มันสูงไปเปล่าวะทำไมมันไม่เป็นต้นแบบนั้นนะ ได้อยู่ผมชอบแบบนี้มากกว่านี่เห็นไหม นี่แบบโอ้เชี่ยอะไรกันวะ นี่ โอ้โห ว้าว ดูดีสุดๆวู้วิวิวิฮูว้า อันนี้คือก็เป็นสวนวิจัยโปเกมอน monster นะครับผม หรือว่าผมจะ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าผมทำตรงนี้ให้มันสูงล่ะ ไม่งั้นนะ ถ้าปลูกต้นไม้ตรงนี้นะ มันจะแคบมากเลยเว้ย งั้นผมยกเพดานให้มันหน่อยไหม ก่อนอื่นก็ต้องไปเผากระจกเพิ่มก่อนเลย ผมยกเพดานสูงให้มันหน่อย ไม่งั้นมันจะแบบตอนที่เราปลูก ต้นไม้หรือว่าปลูกอะไรพวกนี้มันจะแบบดูแน่นไปหน่อย ก็ไม่ต้องขึ้น 6 ไม่ 5 ประเภทนะผม ก็คืออันแรกนะผม Hondew Berry เนี่ย จะลด Special Attack แต่ว่าเพิ่ม Happiness นะครับผม ส่วน Grepa Berry เนี่ยก็คือลด Special Defense เพิ่ม Happiness Quarus นะผมก็ลด Defense เพิ่ม Happiness Custap ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าให้ได้โจมตีก่อนผมก็ไม่แน่ใจก็เลยเก็บมาก่อนรู้ปั๊บโอเค เลือก ปั๊บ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  ก็น่าจะประมาณนี้ผมกับสวนพฤกษศาสตร์ สวนโปเกมอนของเรานะใครริวก็สามารถแบบมา ยืนได้แต่บินไม่ได้นะ มันได้แค่นี้แหละใครริวขอโทษนะลูก นะ อย่างน้อยลูกก็กระโดดได้แหละก็ดีแล้วก็อยู่นั่นไปแล้วกัน เจอกันใหม่ part หน้านะท่านผู้ชมทุกท่านนะเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมแล้วก็บอกก่อนนะว่าอีนี่มันไม่ใช่ผู้หญิงนะมันผู้ชาย ก็แค่แต่งตัวน่ารักเฉยๆ <laughs> เจอกันใหม่ part หน้าครับผมแย่ปิดเงาๆนะเพื่อนผมหาย